สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพ่น เอส Matrix สูตรหนึ่งครั้งที่สองนะคะ ที่สวนลุงศรีนะคะ นี่วันนี้มีรอบๆเลยค่ะ มีคุณป้า คุณป้า
ค่ะ
คุณป้าสา
จ้ะสนใจสนใจ
คุณป้าสาใช่ค่ะ มาสนสนใจกับ เอส Matrix ของเรานะคะ ลุงศรีคะ
ครับ
หลังจากฉีดพ่นไปครั้งแรกแล้ว ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะต้นไม้ต้นลำไยใกล้ๆเลย
ก็ รู้สึกว่า มันกระชุ่มกระชวยดีมีใบเขียวดี
ใกล้
เขียวดีชุ่ม
ครับเนี่ย
ๆ
ชื่น
เขียวชุ่มชื่นดี
อ๋อ ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ
เขียวดีอืม
ดูดีกว่าเก่า
นี่
เขียวดี
ภาษาเลยอยากจะใช้บ้างใช่ไหมคะ
อยากจะใช้มาก็เลยมามาดูตัวอย่าง
ใช่
โอเคค่ะนี่
กำลังจะสั่งอยู่
เออเห็นไหมคะ
<laughs> ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นุ่นรวยนี่นะคะ
ค่ะ
วันนี้มีเกษตรกรสนใจ
อันนี้คุณลุงอะไรนะคะ
ลุงสมคิด
คุณลุงสมคิดนะคะ
ค่ะ คุณลุงสมคิดก็เป็นอีกผู้หนึ่งเกษตรกรที่สนใจนะคะ
เออ เออเออกำลังติดตามดู
ติดตามดูนะคะ
เออถ้ามันจะ ดีก็ดีก็จะทำจะเอา
โอเคค่ะนี่
ดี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  <laughs>
ดีนะคะ
<laughs>
นี่เลยค่ะ